อ่าก็ขอกราบสวัสดีต้อนรับเปิดเทอมกันด้วยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนานเพราะว่าผมเปิดเทอมนั่นเองนะแล้วงานก็เยอะมากนะเพราะผมม หกแล้วนั่นเองนะ โอเค ต่อไปก็มหาลัยแล้วเนาะแล้วก็ต้องงานเยอะเป็นธรรมดานะครับโอเคนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับซึ่ง mod นี้เป็น mod ใหม่นะครับเป็น mod เวอร์ชันใหม่อืม ซึ่งมันได้อัปเดตมาให้มันเข้ากับเวอร์ชันนี้นะโอเคเราเรามาสุ่มดูนะว่าเราจะได้ฮาคิราชันไหม โอเคไม่ได้นะครับผม ซึ่ง mod นี้มันน่าจะมีดาบโอเด้งเข้ามานะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะโอเคแล้วก็มา Survival กันต่อเลยนะกันนะครับ เราต้อง ตัดไม้นะครับ โอเค เราเป็นเอาเป็นอุปกรณ์ไม้ก็พอเนาะ โอ้แล้วไม้ผมมันวางอ่ะมันวางพื้นทำไมเนี่ยเฮ้ย โอเคมา ได้อุปกรณ์ไม้ เป็นขวานแล้วกันเนาะ น่าจะดูดีนะครับ โอเคแล้วก็มาตี ไอ้พวกนี้นะครับเผื่อได้อาวุธนะ โอเค ไม่ได้อาวุธเนาะไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยมันเยอะจังเลยอะ โอเคนะผม ขออาวุธหน่อย อันนี้ค่าหัวไม่รู้ไปขึ้นกับใครนะ ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับ ไปแล้วก็เดินหากันต่อเฮ้ยอันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ไอ้ทหารเรือนะตัวนี้ไอ้ทหารเรือ แต่มันมีปืนอะดิ ไม่เอาไม่เอาปืนไม่เอาปืน เราอยากได้ดาบ ใช่ไหมเราได้อะไรมา ปืนปืนโอเคนะเมื่อกี้ผมก็ ก็ตายนะครับแล้วก็ได้มาเกิดอยู่บนอันนี้ซึ่งในนี้มีเตียงให้หรือเปล่าโอเคมีเตียงให้นะครับผม อย่าลืมขึ้นมาเตียงตรงนี้ได้นะ เป็นโรงเตียมนะครับซึ่งมันก็จะมีเตียงให้เนาะ ซึ่งคนนี้มัน เทรดอะไรได้บ้างนะครับอ๋อ สามารถเทรดเป็นต่างๆได้อันนี้ก็คือนี่คืออะไร อ๋อออกนะครับ อันนี้คือออกอันนี้คือฮาคิราชันเหรออ๋อที่สุ่มฮาคินะครับโอเคเนาะเราจะเป็น เป็นมารีนแล้วกัน นะ โอเคเราเราตอนนี้เราเป็นมารีนแล้วนะครับผมก็คือเป็น เขาเรียกว่า เอ่ม เรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้ยลืมละเดี๋ยวนึกทำไมนึกชื่อไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวขอนึกชื่อแป๊บนึงนะครับ เขาเรียกทหารเรือเออทหารเรือ ทำไมนึกชื่อไม่ออกกันนะ โอเคครับมาข้างบน ซึ่งข้างบนเราก็จะเจอกับคนที่ตีกันอยู่อุ้ยนี่นี่มันบอสใหญ่นี่หว่า นี่มันลูกพี่ใหญ่โอเคตีตีตีไปเผื่อได้ดาบลูกพี่ใหญ่มานะครับ ได้ไหม ได้ดาบไหม เออไปตีไปตีไป ตีไปน้องชาย ตีไปน้องชายโอเค ขอดาบได้ไหม เออทำไมไม่ drop ดาบเลยอะ อุ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย มันจะเกินปุยมุ้ยทำไมไม่ drop ดาบเลยเหรอพี่ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ดาบมาแล้วนะ โหก็จะได้ดาบมานะครับบวกสาม damage นะ โอ้โหดาบไม้เรายังโหดกว่าอีกนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือดาบมันไม่มีวันพังนั่นเองนะครับ โอ้ แชงเหรอแชงเกิดครับผู้ชมฮะ โอ้เสียงดังไปหรือเปล่า โหแล้วมัน drop รัวจัดนะครับเอ้ยเหมือนจะมีแชงเกิดนะครับ ใช่ไหมชื่อมันน่าจะบอกว่าเป็นแชงนะ ซึ่งผมก็ต้องตามหาแชงก่อนนะครับ ซึ่งแชงอาจจะเกิดอยู่ ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย เออแชงเกิดอยู่ไหนอะ สวัสดีแชง โอเคครับผม เราต้องเขาเรียกว่านอนนะ ฮัลโหลแชง จักรพรรดิเหรอ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ทำไมเราตีมาแล้วเราแบบ เราติดสถานะตีไม่เข้าด้วย แย่ละ ก็คือแบบเรากลัวมันใช่ไหมเนี่ย โอ้ผมว่าแช็คน่าจะน่ากลัวเกินไปนะครับในตอนนี้เนาะ โอ้โหติดสโลวีกนานมาก อ่าตอนนี้คือผมก็หนีแชงคูดมานะเพื่อมาบุกปราสาทนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นปราสาทอะไรเนาะ แต่เราก็มาละ <coughs> เอิมเราต้องหาทางเข้าก่อนนะครับ โอเคนี่คือทางเข้า แล้วก็ save ไปเลยนะครับ save ไปเลย หวัดดี ไอเราโจรสลัดทั้งหลาย มันมีอะไรให้ไหมเนี่ย เอ่อมีกล่องตรงนี้ให้นะครับซึ่งในกล่องก็มีโว้ นี่มันกุญแจหินไคโลแล้วเนี่ย นี่มันของโกงเลยนี่ ใช่ไหมครับนี่คือของโกงเลยนะ อุ้ยเงินเยอะมาก เงินเท่าไหร่เนี่ย สิบล้านเบลีนะครับผมโอ้โห บอกเลยว่า รวยนะครับรวย แล้วเราก็เป็นทหารเรือได้ไงก็คือเราก็ขโมยของฟรีครับนี่คือทริคนะครับคือให้เลือกทหารเรือนะ Energy น่าจะมันคืออะไรอ่ะโอ้โหร้อยล้านก็มีบอกเลยว่าร้อยล้านก็มีนะครับ ไม่ใช่เล่นๆแล้วจังหวะเนี้ย คือตอนนี้คือผมเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะครับจังหวะนี้นะ แล้วนี่ก็คือเป็นโมจิฮะ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ ใจหินไคโลเยอะมาก นี่คือสิบล้านนะครับสิบล้านเบลีอีกแล้วนะ แล้วก็ทองนะครับแอปเปิลทอง แอปเปิลทองก็มาโอเค โหรวยจัดรวยจัด ไปข้างบนต่อข้างบนต่อ ข้างบนมีอะไรไหมอุ๊ยอุ๊ย โอเคข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เฮ้ยมีดิเราแค่ไปผิดเฉยๆนะครับ ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ แล้วขึ้นต่อตรงนี้ต่อ ปึ๊บ วัดดี้โอ้โห นี่มัน นี่มันแก๊งอะไรเนี่ย นี่มันแก๊งทหารเอกใช่ไหมเนี่ย นี่มันแก๊งทหารเอกนี่บ่า โอเคลงไป เป็นไงอ่ะโดดลงมาลงกับอันนี้พอดีไงคือแบบมันกะไว้แล้วโดดลงมาเลยนะครับ โอเคเช้าแล้วนะครับผมแล้วก็ตื่นนอนนะครับแล้วก็ ออกไปล่าของนะครับซึ่ง เราจะล่าก็คือเป็นคนแรกหมัดริวโอนะซึ่งมันทำให้เราแบบ โหดจัดตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเออซื้อที่สุ่มฮาคิด้วยเนาะใช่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  ฮาคิเออเขาเรียกว่าฮาคิอะไรอะ ฮาคิราชัน นะครับผม โอเค อันนี้คือเวอร์โก้เนาะเราจะเรามีกุญแจหินไคโลนะครับสิบเก้าอันนะเราลองสักอันได้ไหม ปุ๊บ อุ้ยเรียบร้อยนี่ไง โดนจับแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้พลังได้แล้วนะครับ แล้วก็ จัดการเลยนะครับบอกเลยว่าชิวๆ เพราะเรามีหินกุญแจไคโลอุ้ย ให้มันตีได้อะอ๋อแต่มันใช้พลังไม่ได้ใช่ปะ หรือว่ายังไงอะ หลักการมันคืออะไรเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับผม เวอร์โก้แล้วนะ โอ้ค่าหัวก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อะไรมานะ ก็คือแบบแย่มากเลยนะครับ โอเค save นะแล้วกุญแจหินไคโลครับใส่ลูฟี่ไป อ่าอ่าโดนล็อกแล้ว โซโล่ ลูฟี่ยังไง โอ้ยลูฟี่ตีเราได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ตีแบบผลปีศาจเนาะเป็นตีแบบ หมัดธรรมดานะครับเพราะว่าลูฟี่ไม่สามารถใช้ผลปีศาจได้แล้วนะ มานี่มานี่ลูฟี่ ไอ้ไก่นี่บังหน้าจังเลยนะฮะ นี่นี่ มาเก็บใบทองก่อนเลยแล้วกันนะเจ้านี้ มาบอกเลยว่ามีเกาะด้วยนะครับบอกเลยว่าซับดิสแทนแรงจัด มา อึดขึ้นนะเราพอ regen เลือดไหมเนี่ย เฮ้ย regen ไปด้วยเองอ่ะไม่ได้ regen เร็วนะไม่ได้ regen นานด้วย กินขนมปังก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเฮ้ย มัน drop หินไคโลคืนด้วยนะ โอเคดีมาดีก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ <coughs> แล้วก็มี S ด้วยนะตัวนี้มี S นะครับ เฮ้ย S ก็น่าสนใจนะเผื่อได้ผลปีศาจเนาะโอเค S เราดีไป S นี่ กูจะหินไคโล <coughs> โอเคตามมาตามมา มาตามมาตามมา ตามมาตามมา นี่ลงน้ำเลยมา มาลงน้ำไหม ไม่ลงน้ำหรอ มันฉลาดอยู่เนาะ โอ้จะตายจะตาย ลงไปลงไป โอ้ตาย โอ้แย่แล้ว เราเกิดไหนทีเนี้ย โอ้โห เกิดไกลเลยนะครับผม โอเคมาลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง นี่คือเจ้า นี่คือเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งเราจะมาแลกนะครับ อันนี้คือที่สุ่มฮาคิราชันนั่นเองนะ โอ้มันใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยล้านเลยเหรอ ทำไมมันใช้เยอะจังเลยอ่ะ แล้วเราเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะเนี่ย ฮะ โอเค สุ่มดู สุ่มสุ่มได้ไหมอะ เฮ้ย ได้ ได้ฮาคิราชันมาแล้วนะครับผม แล้วฮาคิราชันไว้ไว้ตรงช่องไหนอะ ไว้ตรงช่อง ช่องสองนะครับ ไว้ตรงช่องนี้นะ ปึ๊บ ไหนเราตีไม่เห็นขึ้นอะไรเลย ฮะ อ๋อ ต้องโยกอย่างนี้เหรอ โอเค ได้ละ ตอนนี้คือผมมีฮาคิราชันแล้วนะ แบบผมเป็นราชาโจรสลัดแล้วไง โหย แล้วมันแรงขึ้นตรงไหนเนี่ยฮะ โอเค นี่นี่นี่ ลูฟี่ ลูฟี่ มามา เราเจอลูฟี่นะครับผม ซึ่งลูฟี่นี่เราต้องการ เขาเรียกว่าเป็นตัวหลักของเรื่องนะ แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี แล้วนะ ที่สุดในเกมสำหรับผมคิดว่าลูฟี่นะ แต่ผมก็จะมาล่าผลลูฟี่ด้วยนะครับ เพราะว่าผลลูฟี่นี่ก็ยืดหยุ่นใช้ได้เลยนะครับ มามามา ตีเข้าไปกับพร้อมกับฮาคิราชัน เฮ้ย แต่มันก็ตียังไม่เข้านะเนี่ย ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอะ ปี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 อันนี้คืออะไร <coughs> ไปตีเข้าไป ให้คนกลัวเหรอ คนไม่กลัวดิทีเนี้ย อือหือ มันแรงขึ้นจริงไหมเนี่ย มาแทงเข้าไป ตีลูฟี่ อ้าว เรียบร้อยครับผม ลูฟี่แล้วของเรานะ ก็ drop แค่หมวกกับเสื้อมานะครับผม เป็นเสื้อคลุมเนาะ ซึ่งก็ไม่ค่อยแรงอะไรเลยนะครับ โอเค กล่อง craft เรามีแล้ว เราขอ craft ก่อนละกันนะครับ ซึ่งเราจะ craft เป็นชุดเกราะเนาะ เพราะมันซับ damage ให้เราได้นะครับ แล้วก็ เอิมอันนี้ อันนี้ดีไหม หรือว่า pickaxe นะครับ โอเคครับเป็น pickaxe ก่อนละกันเนาะ เอ้ย แล้วก็เหลืออยู่นี่นา ใช่ไหม ยังเหลืออยู่ก็ โอเค มาเป็นดาบ diamond แล้วกันนะครับ เพราะว่า น่าจะค่อนข้างที่จะแรงนะ ต้องการที่มันแรงๆอยู่พอดีเลยนะครับผม ไปไปไป let's go โอ้ย อันนี้คือเป็นยา strength นะครับ สเตียรอยด์ เป็นการแบบฉีดสารสเตียรอยด์เข้าไปในร่างกายเนาะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ย เขาเรียกว่าแข็งแกร่งมากขึ้น โอเค นี่คือ S นะครับผม S เอสหมัดเพลิง มาครับผม มาเอสหมัดเพลิงครับ แล้วไงเอสหมัดเพลิงยังไงครับจังหวะนี้ครับเอสหมัดเพลิงไงครับ อ่าเรียบร้อยจังหวะนี้เอสหมัดเพลิงเป็นไงโอ้ห้าร้อย ล้านเวลีนะครับผม ไปนอนนอน นี่มามาแก้ตัวเลยจังหวะนี้ แก้ตัวคุณพี่เวอร์โก้เลย ฮิวโก้ซากะยังไงครับ ปาเข้าไป <coughs> มาเรียบร้อยจังหวะนี้ ยังไง ยังไงครับอันนี้ครับผมบอกเลยว่าบวก strength เข้าไปอีก แล้วก็พร้อมกับดาบ diamond ยังไงจังหวะนี้ครับผม เอา save นี่ save แล้ว save แล้ว save แล้วไปตีเข้าไป เอ้ยฟินิกมาโกร เจ้ามีหินไคโรในมือทำไมเจ้ายังโหดอย่างนี้ล่ะ อ๋อแต่มันไม่มีท่าปกติเมอร์โก้เนี่ยมันจะมีท่านะ แต่มันก็ทำได้แค่ตีธรรมดาใช่ไหม หรือเปล่าไม่มั่นใจ นี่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  นี่ นี่ ยังไงยังไงนี่ นี่นี่ เออเรียบร้อยเวอร์โก้ตาย เวอร์โก้ตายเวอร์โก้ตายเวอร์โก้ตายยังไง นี่นี่ นี่นี่นี่ จะตายไหม ก็อึดอยู่นะหรือเปล่าใช่ไหม เรามีหมวกลูฟี่แต่เราไม่มีเดอะเอเมอรัลดิ ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป อุ้ยอุ้ยกราฟกราฟกราฟ กราฟผลักเข้ามา มาเราตีกราฟก่อน นี่นี่ โอเคกราฟก็ตาย ซึ่งก็ไม่มีอะไรเช่นเคยนะครับผมโอ้โห